อือหือ นี่สายเก็บสายรถหายากโดยเฉพาะนี่คันนี้แม่ ทรงทรงแปลกมากนะผม ผม ผมคุ้นหน้า คุ้นหน้าแต่ไม่คุ้นตัวรถมัน นี่สองประตู แล้วเป็นแวนด้วยอ่ะยุคสมัยนี้ไม่มีทางหาได้อย่างนี้ไม่มีแน่นอนรถสมัยนี้ไม่ทำนะครับสองประตูแวน เออ เออจะเรียกแวนเรียกแฮชแบ็กวะเนี่ยแต่หน้านะคุ้นอยู่คันนี้นี่เมื่อกี้ดูข้อมูลนี่ชื่ออะไรนะเซฟเวก้า คืออะไรอะผมไม่รู้จริงๆนะแต่ผมรู้แต่ว่ามันเป็นรถที่ทรงดีจัดอยู่ในประเภทรถหายากรถเรโทรเลยนะเนี่ย แล้วคันนี้เจ้าของเขาก็เก็บสีมาใหม่ทันสมัยนะครับสียอดฮิตยุคนี้นะครับเทาลัมโบนะเทาลัมโบ กระจกมองข้างเป็นแบบของมันหรือเปล่าเออ ก็เรียกว่างานเนี้ยบครับงานเนี้ยบโอ้ทะเบียนก็หล่อใช้ได้เลยกตเจ็ดหกห้านะครับ เจ็ดหกห้าทะเบียนกรุงเทพมหานครอยู่โซนไหนเนาะ โอ้สีดีสภาพสีดีเจ้าของดูแลรถ รักของโอ้ทรงมันนี่ มีเอกลักษณ์มากนะครับ รถแบบนี้ชั่วโมงขับน้อยแน่นอนไม่เยอะหรอกครับเน้นเก็บรักษา อวดเป็นโปรไฟล์เนี่ยใช่รถอย่างนี้นะครับนี่ดูดิ สองประตูแต่แวนไอ้ยา ทรงโคตรเท่เลยนั่งยากครับคนนั่งหลังนั่งยากแต่มันมี character ครับไม่ต่างจากขับรถสปอร์ตหรอก <laughs> feeling อ่ะเออนี่นี่มีหลัง rack หลังคาสเตนเลสนะครับไม่ขึ้นสนิมโอ้โหต้องดูแลรักษาอย่างดีนะ นี่มาแนวงานศิลปะ อย่างหนึ่งเลยนี่คือรถเชฟโรเลตจริงๆนะเนี่ย เออรถเชฟโรเลตโอ้โหปีประมาณไหนอะข้อมูลไม่ได้ให้อะไรมาเนี่ยอะ อันนี้อะไรอะจดทะเบียนสองห้าหนึ่งแปดครับผมนะรถคันนี้จดทะเบียนสองห้าหนึ่งแปดเท่าไหร่แล้วอะ อันนี้ ห้าแปดก็สี่สิบปีสี่สิบกว่าปีรถคันนี้นะครับ เชฟโรเลตอะไรนะเวก้านะเมื่อกี้ที่เขาพูดนะ อ้าวสายเก็บสายสะสมก็สเปครายละเอียดไม่ได้แจ้งเพิ่มเติมนะครับสนใจจริงๆก็ติดต่อไปครับเพราะว่าอันนี้อาจจะ ระมัดระวังตัวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโรคภัยกันอยู่แต่ เดี๋ยวมันก็ต้องหายไปนะครับต้องต้องหายไปมันก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่จะได้ อ่าเขาเรียกอะไรเก็บของดีๆเข้ามานะฮะเราก็มาดูกัน อ่าพอหลังจากเศรษฐกิจมันดีขึ้นราคาพวกนี้มันก็ไม่ได้อยู่เท่านี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเซฟเชฟเวก้าทะเบียนแท้ราคาครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท คิดเห็นอย่างไรตัดสินใจอย่างไรก็ติดต่อหาเจ้าของผู้ขายเขาได้ตาม ลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้นะครับก็ไปเจอเจ้าของเขาโดยตรงแล้วก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะทรงดีมีเอกลักษณ์ครับ แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยรถดีๆแบบนี้มีมาเป็นประจำแน่นอน